เฮ้ยนั่นมันซซซซสึนามิ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงหรือว่าเมื่อกี้แผ่นดินไหวแน่เลยเฮ้ยอยู่ไม่ทันแล้วมันกำลังมาทางนี้เรารีบวิ่งไปขึ้นที่สูงก่อนดีกว่าก่อนที่ขึ้นมันจะมานี่จะทันไหมเนี่ยเฮ้ยรีบไปก่อนดีกว่าอย่าชักช้าอยู่
เอ๊ะ นี่มันสึนามิอีกแล้วนี่ แล้วสึนามิมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเลยเหรอ ดูสิ น่าสงสารผู้คนในนี้มากๆเลยที่ได้รับผลกระทบกันนะ เอาเถอะ มันก็เป็นเรื่องปกติของธรรมชาติอยู่แล้วนี่ มันจะเกิดอะไรมันก็ต้องเกิด เราไม่สามารถไปห้ามมันได้หรอก เราก็ทำได้แค่สะสมความดีเอาไว้ เอาล่ะ ลงไปชั้นล่างดีกว่าเรา นี่คุณนะคะ ทำไมคุณนะถึงเอาหนูมาไว้หน้าบ้านแบบนี้ล่ะคะ
ที่ฉันทำแบบนี้เพราะฉันน่ะได้บ้านหลังนี้มาเป็นของฉันเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนแกก็ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรบ้านหลังนี้แล้วล่ะเพราะว่าคุณยายของแกได้เสียชีวิตไปแล้วและมรดกทุกอย่างฉันขอละกันนะ ทีนี้แกก็เฉดหัวแล้วก็ขนข้าวขนของออกไปจากบ้านหลังนี้ได้แล้วไปเลยนะไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าแล้วนะใส่หัวไปไกลๆเลย
อะไรนี่มันก็บ้านของหนูนะคะ แล้วคุณยายบอกเมื่อไหร่ว่าจะให้ขายหลังนี้กับคุณน้านะคะ หืม หน้าด้านหน้าทนจริงๆแม่เลี้ยงเวร
เฮ้ยนี่แก กล้าเถียงฉันเหรอฮะน้อยนางปากเพราะรอไหล มึงไปเลยนะไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
ได้ก่อนที่หนูจะออกหนูขอจัดการกับคนหน้าด้านแบบคุณก่อนนะคะเฮ้ยนี่แกจะทำอะไรนะ
เฮ้ยนี่แกกล้าตบแม่ฉันเหรอฮะ
อ้าวนี่เธอเธอมาเสียกอะไรด้วยจ๊ะทำไมฉันจะตบแม่ของเธอไม่ได้ล่ะในเมื่อแม่ของเธอเขาทำแบบนี้กับฉันก่อนฉันก็เลยต้องทำกลับบ้างละสิ
หน่อยอีเด็กบ้ามึงไปเลยนะมึงไปไกลๆเลยหน่อยกล้าตบฉันคอยดูเถอะฉันไม่จบกับแกง่ายๆแน่
แหมด่าคนอื่นก่อนแล้วไม่ดูตัวเองเลยเนาะเขาไม่แบ่งสมบัติกับคฤหาสน์หลังนี้ให้เขาทำมาเป็นอิจฉาริษยาได้ถ้าคุณไม่จบแค่นี้ได้เดี๋ยวฉันจะจัดชุดใหญ่ให้กับคุณเอง
เฮ้ยนี่แกจะทำอะไรกับฉันน่ะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
คอยดูเถอะฉันจะนั่งรอดูกับวันที่พวกเธอตกจากสวรรค์ละกันนะฮึมไหนๆพวกเธอก็ไล่ฉันแล้วฉันไปดีกว่าหมดเคราะห์หมดโศกกับฉันแล้ว
หน่อยอีนางนี่มึงกล้าต่อยกูแบบนี้เลยเหรอได้ ถ้าแบบนี้ฉันคงจะต้องใช้วิธีนี้ล่ะ
แต่คุณแม่เลี้ยงคนนั้นยังไม่รู้ทีหรอว่าก่อนที่คุณยายจะตายคุณยายเคยแบ่งบ้านเรือนไทยอีกหลังไว้ให้ฉันด้วย <laughs> ทีนี้ฉันก็มาอยู่ได้คนเดียวสบายๆไม่มีแม่เลี้ยงมารบกวนแล้ว ว่าแต่ บ้านที่คุณยายให้เนี่ยสวยเหมือนกันนะเนี่ย ทีนี้แหละ เราก็ได้อยู่ได้อย่างสบายไม่มีใครมาแย่งสมบัติแล้ว <laughs> แต่ฉันต้องคอยดู บ้านหลังใหญ่นั้นด้วยว่าเขาเป็นอยู่ยังไง คอยดูเถอะ ฉันจะรอดู ความชิบหายของแม่เลี้ยงที่บ้านใหญ่ให้ได้ แต่ว่าบ้านเรือนไทยหลังนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ด้านบนก็สวยบรรยากาศก็ร่มรื่นมากๆเอาละ <sighs> นั่งพักสักหน่อยดีกว่าแล้ว
คุณแม่คะเรื่องที่นางนั้นมันตบคุณแม่เมื่อกี้คุณแม่ยังจะปล่อยมันไปอีกเหรอลูกคิดว่าแม่จะปล่อยมันไปเหรอมันทำกับแม่ขนาดนั้นแม่จะจัดการมันเองลูกไม่ต้องห่วงไปนะคอยดูเถอะมันจะต้องชิบหายไว้วอด วันนี้แหละฉันจะใช้ไม้ตายกับแกแน่
ฮัลโหลครับ
นี่เธอฉันมีหาให้นายทำแล้วนะ
เอ๊ะหาอะไรเหรอครับ บอกมาเลย เดี๋ยวผมจัดการให้
ได้สิ่งที่เจ้าต้องทำก็คือเธอช่วยไปจัดการนางฟ้าใสให้ฉันหน่อยได้ไหม พอดีว่ามันต่อยฉัน ฉันก็เลยอยากจะจัดการมันนะเธอช่วยไปจับมาให้ฉัน เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง ถ้าทำสำเร็จ ฉันจะให้รางวัลกับแกอย่างงามเลย
อ๋อ นางฟ้าใส นางเด็กที่อยู่บ้านใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ตอนนี้ฉันเฉดหัวมันออกไปแล้ว ฉันอยากจะจัดการมัน ข้าที่มันมาต่อยฉัน แต่ฉันรู้นะว่ามันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่บ้านเรือนไทย อีกหลังหนึ่งแน่ เธอไปจัดการฉันหน่อยนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้
นางฟ้าใส ทีนี้แกไม่รอดแน่